เมื่อวานนี้มี statement จากตลาดหลักทรัพย์ออกมา
อุ๊ยขอ
อันนี้ชอบนะ
อุ๊ยทำไมคุณจอยแบบเป็นนักสืบขนาดนี้ผมไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมอ่ะ
statement ตลาด
ไม่รู้อีกแล้ว
ขอ
เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยควรจะรู้ไม่รู้อีกแล้ว
แต่เมื่อวานเนี่ยผมจำรายละเอียดของแถลงข่าวของทนายตั้มได้นะฮะ
เออ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
คือผมอาจจะไม่รู้เรื่องตลาดอะแต่เรื่องทนายตั้มผมรู้หมดเลย
<laughs>
เดี๋ยวก่อนรบกวนผมขอหน่อยผมขอ statement ด้วย
เอ้า
ไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อวานเป็นเรื่อง short sell นะ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
นี่นะ
อ่ะอ่ะส่งให้หน่อยนะครับ
อ่ะ short sell ที่ยังไม่ได้ซื้อคืนด้วย เนี่ยเห็นยัง เห็นยัง อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
อืมเดี๋ยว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 เอาจะอ่านอยู่
อ๋อจานอยู่
อ่านอยู่อ่านอยู่
<laughs> เดี๋ยวนะ คุณผู้ชมที่เข้ามา คุณผู้ชมได้ยินเสียงภาพเสียงชัดไหมคะ มีคุณผู้ชมบอกว่าเสียงหาย เสียงหายไหมอ่ะ
อืม
ระหว่างที่คุณปิงอ่าน คุณผู้ชมภาพเสียงชัดไหมคะ ภาพเสียงชัดกดหนึ่งให้หน่อย
คือเออก็มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งคือการเปิดเผยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเออมันมียอดคงค้าง short แล้วเขาหวังว่าจะกระทืบราคาหุ้นตัวนั้นเนี่ยเท่าไหร่คนก็จะไม่กล้าเข้ามารับซื้อหรือคนอาจจะรอดักรอซื้อเพราะว่าเชื่อว่าเดี๋ยวหุ้นมันต้องมี cover short ก็ได้ถูกไหม
อ่า
เออก็ก็อาจจะช่วยได้บ้างก็อย่างน้อยๆเนี่ยไอ้พวกขา short เนี่ยต้องรีบชิงปิดในวันอ่าถ้าเป็นผมผมก็อาจจะต้องแก้เกมด้วยการ short แล้วรีบปิดฉะนั้นแล้วอ่ะมันก็มันก็อาจจะได้เห็นแบบช่วงเช้าเทช่วงบ่ายตีกลับช่วงเช้าเทช่วงบ่ายตีกลับอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
ให้เหนื่อยขึ้นอีก แต่ว่าอันนี้จริงๆนะ เท่าที่ เท่าที่อ่านแล้วก็จับใจความได้ มันจะทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูใน ในโปรแกรมเทรดดิ้งของตลาด
มันมันทำให้เราคำนวณง่าย มันทำให้เราคำนวณง่ายอ่ะคุณจอยปิดก่อนอ่ะปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดปิดเอาหน้าเราขึ้นมาก่อนยังจำได้ไหมล่ะคุณจอยเคยไปเอาข้อมูลหนึ่งมาสมัยเมื่อปีที่แล้วมั้งไปเอางานของใครมาไม่รู้แล้วบอกว่าเอ้ยหุ้นที่น่าสนใจก็คือหุ้นที่มีการสะสม
ฮะ ใช่ อันไหน
short มาเป็นจำนวนมากผมก็แย้งไปว่าไม่ได้เพราะว่า short นั้นน่ะมันเป็น short ที่มันมันไม่ใช่แบบ outstanding มันเป็นยอด
อืม
short ที่เกิดขึ้นทั้งวันแต่ว่าในระหว่างวันมันอาจจะมี cover short เกิดขึ้นคุณจะเอามาสะสมอย่างนี้ไม่ได้จะมาบอกว่าหุ้นเนี้ยมีจำนวน
อืม
short เยอะไม่ได้ถ้าจะดูดูแค่วันเดียวยังไม่ได้เลยแม่งไปสะสมมาเป็นเดือนจะมาเปรียบเทียบไม่ได้เออตอนนั้นแล้วผมก็แย้งไปถูกไหมแต่ทีนี้นับจากเนี้ยมันจะได้นับจากเก้าเมษายนเนี่ยมันจะได้ละ
อืม อืม เนี่ยแต่ว่าถ้าดูในโปรแกรม trading
แต่ว่า แต่ว่าไม่ได้ มัน มันจะไม่ได้อย่างเดียว มัน มันจะเอามารวมกันไม่ได้ เพราะว่าสมมุติว่าวันเนี้ยผมเหลือ ผมเหลืออาจจะมี short มาต้น ต้นวันเนี่ย ร้อย ล้าน แต่สิ้นวันเหลือ ยี่สิบ ล้านใช่ไหม ยี่สิบ ล้านมันก็ต้องเป็นของวันถัดมา อ่ะ ยี่สิบ ล้านในระหว่างวันเนี่ย ผมอาจจะมี short เพิ่มเข้าไปอีก ร้อย ในระหว่างวัน ผมอาจจะตีกลับขึ้นมาอาจจะเหลือ สิบ ล้าน สิบ ล้านมันก็คือ สิบ ล้าน สิบ ล้านของ สอง วันที่เหลือ มันจะเอา ยี่สิบ ของวันก่อนหน้ามารวมกับ สิบ ล้านวันนี้ไม่ได้ เพราะมันคือยอดที่เหลือ outstanding ณ ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาใช้ก็จะยิ่งง่ายเข้าไปกันใหญ่
อืม
ก็ดูแค่ ดูแค่ ดูแค่วันล่าสุดเหลือเท่าไหร่
เนี่ย อย่างเงี้ยถ้าเราเปิดโปรแกรมเสร็จ
หรือ หรือ
เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ให้คุณปีอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจด้วย
หรือหรือเราอาจจะไปดูแบบ อ่า หรือเราอาจจะไปดูยอด short ในแต่ละวัน อ่า สมมุติว่าเฮ้ย
นี่อ่ะดูยอด short ในแต่ละวัน
วันที่หนึ่งร้อยล้าน สองร้อย ล้าน สามร้อย ล้าน เราอาจจะไปสะสมมาแล้วแต่นะฮะ แต่สุดท้ายเราต้องให้น้ำหนักที่ outstanding นะ วันล่าสุดถูกป่ะ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ แม่งมีการ cover short ไปแล้วเยอะมากๆ ก็ได้
คือมันจะต้องมีเพิ่มอีกช่องหนึ่งถูกไหม เพื่อให้เราเห็นว่ายอด short ที่คงเหลือที่ยังไม่ไม่ได้ถูกปิดอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
คือเท่าไหร่
ใช่ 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 ใช่
นี่แหละ อันนี้แหละที่อยากจะรู้ จริงๆก็อยากจะรู้
ก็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 ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดี
<chuckles>
เป็นอะไรที่ดี เขาเรียกร้องกันมา ยี่สิบ ปีแล้วคุณรู้ป่ะ ตั้งแต่ผมทำงานอ่ะ สิบ กว่าปีที่แล้วอ่ะ
เรื่องนี้เหรอ
เรื่องนี้ผมก็มี question mark มาตั้งแต่ สิบห้า ยี่สิบ ปี ทำไมไม่ ไม่ให้ดูว่าที่เหลือเท่าไหร่วะ ก็มีคำตอบมาว่ามันทำได้ยาก มันทำไม่ได้ ไม่มีใครรู้หรอก ผมก็งง ไม่มีใครรู้ได้ไง เพราะว่าถ้าเรา short เราก็ต้องอะไรครับ แจ้งยังโบรกใช่ป่ะ เพื่อขอยืมหุ้น แล้วถ้ามันมีการ cover ก็คือก็ธุรกรรมนั้นก็ต้องแค่มีรายการรายงานเพิ่มขึ้นมา เราก็รวมตัวเลขได้แล้ว เฮ้ย
อืม
เกิดคำถามนี้มาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้ว ถึงมาวะ ตั้งแต่ทำงานเอเชียพลัสอ่ะ เออ ผมก็นั่งถามเลย เพราะว่าต้องนั่ง สมัยก่อนผมต้องนั่งทำข้อมูลพวกนี้ไง
อืม
อ่ะ แต่ก็โอเค เอาเป็นว่ามาช้าก็ยังดีกว่า ไม่มา
ก็ดี ก็ดี เรา เราเป็นรายย่อยไง เราจะได้แบบว่าพอที่จะมี
เออ
มองเห็นอะไรบ้างบางอย่าง ไม่งั้นน่ะ อย่างเงี้ย พอเห็นแค่จริงอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วนะจริงๆแล้วนะ
จริงๆมันเดามัน มันเดาไม่ได้ มันเป็นตัว มันเป็นธุรกรรม
จริงๆแล้วนะ
อะไรไง
จริงๆแล้ว uptick เอามาก่อนก็จบหมดเรื่องแล้ว พอตลาดมันแบบว่าเริ่มฟื้นตัวใช่ไหมครับ นักลงทุนมูลค่าการซื้อขายสูงขึ้น คุณจะให้ ให้กลับมาเป็น short sell เหมือนเดิม คุณก็สร้างเกณฑ์ขึ้นมาสิ ง่ายๆ คุณสร้างเกณฑ์ขึ้นมาเลยว่าเกณฑ์ที่จะสามารถมี uptick กับไม่มี uptick เนี่ย เกณฑ์มันคืออะไร ใช่ไหมครับ อ่าภายใต้สถานการณ์ที่มูลค่าการซื้อขายลดลง
อืม
อะไรเงี้ยครับ ผลตอบแทนในตลาดแย่ลง อ่ะ ก็อาจจะเป็นเกณฑ์พิเศษที่คณะกรรมการสามารถหยิบมาตรการ uptick ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ ลดอะไรครับ ลดแรงกดดันต่อตลาด ก็แค่นี้ก็ได้แล้ว หุ้นมันก็จะสามารถค่อยๆผงกหัวขึ้นมาได้ เพราะว่าตอนนี้มันข้อพิสูจน์ของข้อในการศึกษา
อืม
เขาให้บริษัทต่างประเทศศึกษา มัน มันได้ข้อพิสูจน์ชัดอยู่แล้วว่า การมีอยู่ของโปรแกรมเทรดนะครับ มันทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม อ่า นักลงทุนรายย่อยตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือเข้าไม่ถึง แล้วก็คนที่มีเครื่องมืออยู่เยอะแม่งเหี้ยมจริงๆอ่ะผมก็มี
อืม
มีได้คุยกับบริษัทสตาร์ทอัพที่เขามีเครื่องมือพวก อัลกอริทึมเทรด พวก เอ ไอ เทรด เขาก็ได้รับการติดต่อจากบริษัทใหญ่ๆอยู่ตลอดเวลา เพราะบริษัทใหญ่ๆรู้สึกว่ากำลังโดนคุกคามจากเทคโนโลยีที่กำลังจะมาตามทันใช่ไหม เพราะเขาต้องการความได้เปรียบมากขึ้นไปอีก มากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีก
อืม
ทุกวันนี้คือเขามีความได้เปรียบนักลงทุนรายย่อยมหาศาล เราจะทำยังไงที่จะจำกัดอำนาจตรงนี้ได้ เพราะว่าตลาดหุ้นคือที่ที่สำหรับทุกคนที่ควรจะเข้ามา การแข่งขันมันควรที่จะต้องเป็นธรรมให้มากที่สุด ไม่งั้นถ้าเกิดคุณให้มันเป็นแบบนี้ก็ให้แม่งไปเล่นกันเองสิ ให้ไปเล่นกันเองเลยให้มันไปเล่นกันเองเลยสิ
ใจเย็น ใจเย็นลูกเราเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วอย่างน้อยๆก็มีข้อมูลอะไรที่ที่จะมาช่วย support รายย่อยเพิ่มขึ้นแล้ว
ก็
นะจ๊ะ
ก็หวังเรื่องของการมาตรการในการที่จะจำกัดเรื่องของ
<chuckles>
อัลกอริทึมนะ speed นะฮะ
อืม
ในการส่งธุรกรรม โอ้โห หนึ่งวินาทีแม่งได้เป็นหมื่น หมื่นคำสั่ง เป็นล้านคำสั่งอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ได้ไง เออ
<chuckles>
มันต้อง มันต้องจำกัดอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวส่งไปให้นะเดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้อ่ะมาที่ความกังวลจริงๆต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ใช่ไหมเห็นตัวเลขส่งออกแล้วกังวลอะไรอีกเนี่ย
ก็ไม่ได้กังวล ไม่ได้กังวลนะครับ เมื่อวานตัวเลขส่งออกถือว่าเป็นสัญญาณที่เซอร์ไพรส์สุดชีวิตสำหรับผมเลย
อืม
นะครับ ก็หนึ่งอย่างแรกก็คือการส่งออกก็ ก็ดูดีนะครับ เมื่อ เมื่อเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ อ่ะ ดูดี ดูดีนะครับ แล้วก็โอเค มันไม่ใช่แค่สินค้าเกษตร แต่มันเป็นพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็ มันก็ดี มันก็สะท้อนได้ถึงโลก โลกมันกำลังฟื้นละนะครับ สินค้าเกษตรเราก็มีข้าว ยางพารา พืชผักผลไม้นี่เติบโตหมดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เติบโตนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีก็คือตลาดใหญ่ของเราใหญ่ที่สุดประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างอเมริกาก็เราก็ขยายการส่งออกไปยังเขาได้เพิ่มมากขึ้น ถ้าเอาจริงๆถ้าเป็นผมผมเอียงอเมริกานะ ผมไม่กลัวจีนที่สุดแล้ว เออ ทีนี้อ่ะกลับมาว่าคือตัวเลขการส่งออกอะโดยรวมมันดูดี พอตัวเลขการส่งออกโดยรวมมันดูดีเนี่ยนะครับ ก็ตัวเลขการนำเข้าล่ะเราเป็นยังไง จริงๆแล้วตัวเลขการนำเข้าเราอ่ะยัง ยังดูหดเหี้ยมอยู่นะฮะ มันดูยังดูน่า น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ตัวเลขการนำเข้าเขาไม่ได้แยกประเทศนะ ว่าเรานำเข้าจากประเทศอะไร
อืม
อ๋อ โอเค โอเค เขาเอามา เขาเอามา เอ่อ การขยายตัวนำเข้ามากที่สุดเนี่ย ตอนนี้เรานำเข้าจากไต้หวันเยอะสุด อ่า นำเข้าจากไต้หวันนะฮะ อัตราการขยายตัวนะครับ ยังดูยากว่ะอันนี้อันนี้ผมพอดีดูกราฟจากของกระทรวงพาณิชย์แล้วยังไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวขอเวลายังไม่อยากพูดแล้วกันเอาเป็นว่าการนำเข้าเนี่ยตัวเลขโดยรวมเนี่ยมันยังเยอะอยู่ สองหมื่นสามพัน
อืม
แต่มันได้ในส่วนของตัวเลขการค้าอ่าตัวเลขส่งออกเนี่ยที่มันขยับมากขึ้น มูลค่ามันสูงขึ้นนะครับ พอมูลค่าสูงขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ยก็ทำให้การขาดดุลการค้าเราน้อยลง
อืม
นะครับข่าวดีก็คือจากเดือนที่แล้วเราขาดดุลการค้านะครับยังหนักนะประมาณ สองพันแปดร้อย เดือนนี้เราเหลือขาดดุลการค้า ราวๆประมาณห้าร้อย โอเคไหมครับ
อืม
อ่า แล้วก็ ถามว่าทำไมเราลดลงก็เพราะว่าการส่งออกเราดีขึ้น เดือนที่แล้วเราส่งออกมูลค่าได้แค่ สองหมื่น ล้าน เอา สองหมื่นสามพัน ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสองพัน มั้ง เดือนนี้เราก็ขยับมากขึ้นเป็น สองหมื่นสามพัน กว่าๆนะครับการนำเข้านะครับเอ่อเดือนที่แล้วเนี่ยเรานำเข้าอย่างเดือด สองหมื่นหกพัน เดือนนี้เราอาจจะลดน้อยลงบ้าง อ่าเหลือไหม สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน มันก็เลยทำให้ดุลการค้าเราอ่ะขาดดุลน้อยลง trade balance เราเห็นไหมติดลบน้อยๆทีนี้
อืม
พอ trade balance ติดลบน้อยๆเนี่ย ลางดีมันก็เกิดขึ้น อ่าลางดีเกิดขึ้นคืออะไรคือ
ยังไงคะ อ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะ
ถือเป็นข่าวดีเป็นเป็นข่าวดีเพราะว่า ถ้าเกิดตัวเลขดุลการค้าเราขาดดุลเยอะๆเนี่ยตัวเลขดุลการค้าของแบงก์ชาติก็คงหนีไม่พ้นต้องขาดดุลตาม
อืม
เขียนป่ะอ่ะคือตัวเลขเขาเอามาจากสองมาเอามาจากคนละแหล่ง ผมพูดหลายครั้งแล้วขี้เกียจพูดแล้วเอาพูดอีกทีนึงก็ได้ของกระทรวงพาณิชย์เขาดูกันที่ มูลค่านำเข้าส่งออกเข้ามาบวกลบกันเลยแต่ส่วนของแบงก์ชาติเขาดูที่ยอดเงินโอนเข้าออก ชำระ รับชำระแล้วก็จ่ายออกโอเคไหมครับแบงก์ชาตินับที่เงินที่จ่ายครับซึ่งพวกนี้มัน
อืม
มันแล้วแต่เออว่าใครจะดูยังไงอ่าทีนี้ พูดง่ายๆคือแบงก์ชาติดูที่ cash flow เป็นหลัก นะครับก็ถ้าเกิดตัวเลขดุลการค้าเราขาดดุลเยอะๆเนี่ย มันก็หนีมักมักมักจะตัวเลขของแบงก์ชาติก็มักจะขาดดุลตามไปด้วย แต่ถ้ากระทรวงของกระทรวงพาณิชย์แบบขาดดุลเล็กน้อยเกินดุลเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยของแบงก์ชาติมักจะอาจจะ อาจจะไม่ค่อยได้ตามของกระทรวงพาณิชย์หลายๆครั้งมักเป็นเกินดุลด้วย ถ้าขาดดุลน้อยๆนะ
อืม
โอเคไหมครับ ผมก็ไม่รู้วิธีการนับตัวเลขนะแต่แต่สังเกตได้เลยว่าตัวเลขมันมันไม่ค่อยได้ไปในทางเดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้ขัดแย้งกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน มันขึ้นอยู่กับแบบไซส์อ่ะนะฮะ โอเคสมมติสมมติสมมติว่าให้แบงก์ชาติขาดดุลเช่นเดียวกันด้วย ขาดดุลพอกันห้าร้อยล้านเหรียญ ผมก็บอกว่าถ้าขาดดุลห้าร้อยล้านเหรียญเนี่ยเอ้ย
อืม
เรามีสิทธิ์ที่จะเห็นดุลบัญชีเกินเดินสะพัดเนี่ยเกินดุลนะครับ เพราะอะไรถ้าเราไปดูตัวเลขที่ เอ่อ ไม่ต้องไปหน้าของผมก็ได้ผมอธิบายให้ฟังไปดูที่ตัวเลขของ เศรษฐกิจเราล่าสุดที่แบงก์ชาติรายงานออกมาเนี่ยเราเกินดุลบริการอยู่กว่าเก้าร้อยล้านเหรียญเมื่อตอนเดือนมกราคม
อืม
เราเกินทำไมเกินดุลเยอะเพราะจำนวนนักท่องเที่ยวมันเยอะใช่ไหมจำนวนนักท่องเที่ยวมันเยอะนะครับในในตอนเดือนมกรานะครับอ่าจำนวนนักท่องเที่ยวเยอะนะครับแต่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้พร่องลงมากนักนะฮะจากสามล้านสามนะในเดือนมกราคมในเดือนกุมภาก็อาจจะลดลดลงมาเหลือประมาณสักสามล้านกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นดุลบริการก็ไม่น่าจะเหี่ยวไปเยอะเอามาบวกกับตัวเลขขาดดุลการค้าห้าร้อยเนี่ยคือคือพูดง่ายๆคือดุลบริการน่าจะพอๆเดิมกะตีสักเก้าร้อยล้านเหมือนเดิมสมมุตินะเก้าร้อยล้านเหมือนเดิมมาบวกกับห้าลบห้าร้อยเนี่ยเราก็เกินดุลบัญชีเดินสะพัดไว้สี่ร้อยข่าวดีนะครับเซอร์ไพรส์สุดขีดมันก็จะเป็นตัวช่วยเราเรื่องของค่าเงินบาทได้
อืม
อ่ะแล้วบวกกับอะไรบวกกับในเดือนพฤษเดือนเมษายนเนี่ยทุกๆทุกๆทุกๆนักกลยุทธ์ทั่วฟ้าเมืองไทยเขารออยู่แค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องเมื่อวานวุฒิสมาชิกก็ไม่ได้มีข้อเสนออะไรเพิ่มไม่จำเป็นต้องเอากลับไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องกลับเข้าไปสภาอีกรอบนึงเนี่ยก็โอเคไม่ต้องแก้อะไรก็ผ่านผ่านก็เรียบร้อยเลยนะทีนี้ก็นำขึ้นทูลเกล้าครับต้นเมษาได้รับการโปรดเกล้าตอนสงกรานต์พอดีพอดีเรียบร้อยเราจะได้ใช้งบปีหกเจ็ดใช่ไหมดุลการค้าอ๋อตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัดก็ออกมาในเชิงที่เป็นทำนองที่ดีแล้วก็ตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะเรื่องของ
อืม อืม
sell in เมษาอาจจะไม่แรงก็ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงการประกาศงบของเขานะมันก็อาจจะดีก็ได้นะครับแล้วก็
อืม อา
เน้นมันจะดีขึ้นอ่ะมันก็ควรต้องขึ้นอ่ะอย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่ง
<laughs> เนี่ยอยากได้ยินประโยคสุดท้ายนี่แหละ อยากได้ยินแค่ประโยคสุดท้าย
อย่าเร่งอย่า เร่งอย่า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 เร่งแหมเร่งจัง
<chuckles> อย่างน้อยๆก็มีข่าวดีเข้ามาบ้าง จริงๆคืออยาก
เฮ้ยคุณจอยส่งให้ผมด้วย statement statement ส่งให้ผมก่อนแล้วค่อยจากกัน
อยากแค่แบบแค่แบบ <chuckles> เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ นี่เป็น sharing อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นการทำงานไปด้วย เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวส่งให้ แต่ว่าถือเป็นข่าวดีแล้วกัน สำหรับตลาดในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเชิงกลยุทธ์ว่าจะลุ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ